น้ำหมักจากเปลือกกล้วยเป็นการนำเอาเปลือกกล้วยนะครับที่เรารับประทานแล้วมาทำการแช่น้ำสกัดเอาสารที่อยู่ในเปลือกกล้วยไม่ว่าจะเป็นสารโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมจึงนำเอาเปลือกกล้วยมาสกัดเอาสารพวกนี้เพื่อใช้ในทางการเกษตรวิธีทำนะครับเราก็ทำการหั่นเปลือกกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆเติมน้ำจำนวนหนึ่งลิตรปิดฝาเป็นการเสร็จขั้นตอนครับหมักไว้แช่ไว้สองคืนก็สามารถนำไปใช้ได้ในระหว่างหมักไม่จำเป็นต้องเปิดฝานะครับนี่ก็เป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยนะครับที่พร้อมใช้งานแล้วเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใช้ในอัตราส่วนน้ำหมักเปลือกกล้วย ห้าสิบซีซีหรือประมาณสามช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรเราก็จะนำมาทำการฉีดพ่นบริเวณทรงพุ่มนะครับก็จะช่วยในการเร่งการแตกตาดอกทำการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มในช่วงระยะเวลาสายๆนะครับใช้กับพืชในช่วงระยะที่เขากำลังจะติดดอกออกผลน้ำหมักตัวนี้มีประโยชน์ค่อนข้างดีเร่งการติดดอกออกผลเร่งการแตกยอดว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลพืชผักสวนครัวก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้ยังเป็นน้ำหมักอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมช่วยลดต้นทุนในเรื่องของการซื้อฮอร์โมนต่างๆมาบำรุงพืชสำหรับการทำน้ำหมักเปลือกกล้วยวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตร์ครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำหมักจากเปลือกกล้วยครับน้ำหมักจากเปลือกกล้วยนะครับเป็นการนำเอาเปลือกกล้วยนะครับที่เรารับประทานแล้วมาทำการแช่น้ำหมักไว้เพื่อสกัดเอาสารโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมจึงนำเอาเปลือกกล้วยมาสกัดเอาสารพวกนี้เพื่อใช้ในทางการเกษตรครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีเปลือกกล้วยหนึ่งขีดจะเป็นเปลือกกล้วยชนิดไหนก็ได้ภาชนะสำหรับหมักมีดน้ำเปล่าหนึ่งลิตร วิธีทำนะครับเราก็ทำการหั่นเปลือกกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อไปเราก็ทำการเติมน้ำจำนวนหนึ่งลิตรนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝานำไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับเป็นการเสร็จขั้นตอนครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็หมักไว้แช่ไว้สองคืนก็สามารถนำไปใช้ได้ในระหว่างหมักไม่จำเป็นต้องเปิดฝานะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักเปลือกกล้วยนะครับที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับเราก็จะกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำโดยใช้ในอัตราส่วนน้ำหมักเปลือกกล้วย ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรหรือประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ การใช้งานของน้ำหมักเปลือกกล้วยนะครับเราก็จะนำมาทำการฉีดพ่นบริเวณทรงพุ่มนะครับของต้นฝรั่งหงเป่าซื้อก็จะช่วยในการเร่งการแตกตาดอกทำให้พืชมีดอกขั้วเหนียวทำการฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มในช่วงระยะเวลาสายๆนะครับ การนำไปใช้งานนะครับเราจะใช้ในการฉีดพ่นหรือว่าราดรดก็ได้โดยใช้ในอัตราส่วนน้ำหมักเปลือกกล้วย ห้าสิบซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรทำการฉีดพ่นในช่วงสายๆการใช้งานก็ใช้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งการฉีดพ่นนะครับก็ฉีดให้ทั่วทรงพุ่มการราดรดก็ราดรดให้ทั่วทรงพุ่มเราสามารถใช้กับพืชในช่วงระยะที่เขากำลังจะติดดอกออกผลเพราะจะทำให้ติดดอกแล้วก็ออกผลที่ดีทำให้ดอกมีขั้วเหนียวสำหรับน้ำหมักสูตรนี้นะครับก็สามารถใช้กับพืชได้เกือบทุกชนิดเป็นการบำรุงดอกบำรุงผลก็ได้หรือว่าจะเป็นการบำรุงต้นเร่งการแตกยอดก็ได้เช่นกันครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่วิธีการทำน้ำหมักเปลือกกล้วยเป็นวิธีการทำที่ง่ายวัสดุก็หาได้ง่ายน้ำหมักตัวนี้นะครับมีประโยชน์ค่อนข้างดีในเรื่องของการเร่งการติดดอกออกผลเร่งการแตกยอดเหมาะสำหรับพืชเกือบทุกชนิดว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลหรือจะเป็นพืชผักสวนครัวก็สามารถนำไปฉีดพ่นได้มีขั้นตอนและวิธีการทำที่ง่ายใช้ระยะเวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้ได้ยังเป็นน้ำหมักอินทรีย์ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมเป็นการช่วยลดต้นทุนในการทำการเกษตรในเรื่องของการซื้อฮอร์โมนต่างๆมาบำรุงพืชน้ำหมักตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เป็นการนำเอาสิ่งของเหลือใช้นะครับมาทำให้เกิดประโยชน์สำหรับการทำน้ำหมักเปลือกกล้วยวิธีนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ